ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆของวันจันทร์ที่ 25 เดือนกรกฎาคม 2565 ครับ นี่ก็คือต้นขิงที่ผมปลูกไว้ในกระถางครับ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นของไพลครับ คล้ายๆกับขิงครับ แต่ว่าต้นมันใหญ่ ต้นไพลที่เขาเอาไปทำยาสมุนไพรนั่นแหละครับ มันมีดอกออกมาด้วยครับนี่ครับ ดอกมันจะโผล่มาจากดินคล้ายๆหอกครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็พอมันแก่มันก็จะมีช่อดอก สีขาวๆครับ มีกลีบดอกออกมาครับ รอบๆ แต่ตอนนี้มันโดนฝนครับ กลีบดอกก็เลยช้ำๆครับ ไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> นี่ครับ ดอกของไพลครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นคล้ายๆต้นขิงต้นไพลนั่นแหละครับ แต่ว่าผมดูหัวมันแล้วมันเหมือนขมิ้นครับ สีขาวๆครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ครับ เพราะผมจำไม่ได้ครับว่าผมปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่ามันงอกขึ้นมาถึงรู้ครับว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็กลัวมันตายครับ ไม่กล้าคุยดูเยอะ นี่ครับ หัวมันจะอยู่ข้างล่างครับ เป็นหัวสีขาวๆ เหมือนคล้ายๆขมิ้นครับ ขมิ้นที่เขาเอามากินกับน้ำพริกนั่นแหละครับ ที่เป็นสีขาวๆที่เขาขายตามตลาดนัด ผมไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวรอให้มันแตกกอเยอะกว่านี้ เดี๋ยวผมจะขุดมาดูครับว่ามันใช่ขมิ้นจริงหรือเปล่า <laughs> ก็จำไม่ได้ครับว่าตัวเองปลูกอะไรไว้มั่ง ส่วนอันนี้ก็แน่นอนครับ เป็นโสมไทยครับ ใครๆก็คงรู้จักครับ มันจะเป็นหัวข้างล่างครับ ทนมากครับ กระเด็นกระดอนไปตรงไหนมันก็ขึ้นตรงนั้นครับ ยอดมันกินได้ครับ ยอดอ่อน เอาไปต้ม เอาไปผัดก็ได้ครับ มันจะออกเปรี้ยวๆครับ รสชาติ ก็มีสรรพคุณเป็นยาเหมือนกันครับ ผมเคยเด็ดเอายอดมันไปกินครับ รสชาติมันก็จะเปรี้ยวๆ แล้วก็เป็นมีเมือกๆลื่นๆครับ คล้ายๆกระเจี๊ยบครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นกระเจี๊ยบแดงครับที่ผมปลูก ไว้หลายต้นครับมันก็ บางต้นก็ไม่โตครับผมไม่ค่อยได้ดูแลก็คือ หยอดเมล็ดมันไว้แล้วก็ปล่อยทิ้งเลย ยอดมันก็เคยเด็ดไปกินครับ มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆเหมือนกันครับ จริงๆแล้วอยากได้ดอกมันมากกว่าครับแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีดอกหรือเปล่า หลังจากที่ พาชมสมุนไพรที่อยู่ในสวนแล้วครับผมก็จะพามา เอา น้ำหมักสมุนไพรครับ <laughs> ก็ไม่เชิงสมุนไพรครับ เป็นน้ำหมักจากเหล้าขาวผสมกับน้ำส้มสายชูแล้วก็ ยาฉุนครับ เพื่อที่จะเอาไปฉีด ไล่แมลงครับ จะใส่ลงไปในฟอกกี้ ประมาณนี้ครับประมาณลิตรนึงครับ ผมก็จะใส่ไปประมาณ1ช้อนครับ ก็กะกะเอาครับ <laughs> จากนั้นก็จะผสมน้ำเข้าไปครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อที่ว่า วันนี้จะเอามาฉีด ไล่แมลงให้กับ ต้นถั่วฝักยาวครับ ที่มัน เพิ่งจะงอกขึ้นมา นี่ครับเป็นแถวเลยครับ จากอัดลมเข้าไปเต็มกระบอกแล้วก็พ่นเลยครับ <laughs> เพื่อที่จะ ป้องปรามพวก หอยทากแล้วก็แมลงครับที่มันจะมา กัดกินยอดอ่อนๆของต้นถั่วครับที่กำลังงอกขึ้นมา ส่วนจะได้ผล มากน้อยแค่ไหนก็ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ครับถ้าเกิด พ่นไปแล้ว ใบยังหาย ต้นยัง แหว่งไปก็แสดงว่าใช้ไม่ได้ผลเท่าไหร่ครับ ครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ